แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ <laughs> ไอเชี่ยแม่งกระตุกเลย วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเกม Slendytubbies กันนะครับ เป็นแบบ beta เวอร์ชัน2นะครับ เรามาเริ่มเล่นกันเลย นะ อยู่ดีแม่งก็รู้สึกอยากเล่นขึ้นมานะ ไม่รู้เป็นไรชอบเล่นเกมผีนะครับ มีให้เลือกตอน กลางวันนะ มันก็จะเป็น scary แบบน่ากลัวธรรมดานะครับ ส่วน ต่อไปก็จะเป็นตอนเย็นนะครับ เป็น scarier ก็คือน่ากลัวขึ้นมาหน่อย ส่วนต่อไปก็จะเป็นตอนกลางคืนนะครับ เป็น scariest กันเลยทีเดียวนะครับ เป็นแบบน่ากลัวสัสๆอะนะ มาเรามาเริ่มเล่นกันเลย ให้เราสะสม เทเลทับบี้คัสตาร์ด โอเค เริ่มก็กดตัว E ไปจัดไป นะครับ ไหนสัตว์มาเล่นดอยทับบี้เชี่ย คัสตาร์ดเค้กอยู่ไหนหักแดกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงไอสัตว์เย็ดเข้นี่ไงคัสตาร์ดเค้ก แดกแม่ง ได้หนึ่งอันแล้วไอสัตว์ได้หนึ่งถ้วย อยู่ไหนอยู่ไหน ออกมาออกมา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  มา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 จะเล่นดอยทับบี้ เราต้องตามทางไปนะครับ เพื่อ ความเป็นชัย เพื่ออะไรสักอย่างเพื่อคัตตัดเอาเชียแม่งกลับมาที่เดิมเลย โอ้ไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> ไปทางนี้ครับ มันบังคับทางให้เราไปทางนี้แล้วก็ไปเลย ไหนจะเล่นดอยทับบี้โหแน่จริงมา มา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 ออกมาเลยเนี่ย ไม่กลัวก็ไม่กลัว อันนี้โอเค ทางนี้ครับ แป๊บปรับเสียง <laughs> ให้แม่งดังๆก่อนเวลาแม่งมาจะได้รู้ตัวโอเค ทำไมแม่งเงียบจังวะโอเค นั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วอะ นะครับเก็บเลย เฮ้ยพ่อมึงอะไอสัตว์เก็บทีนี่มีเสียงเลยนะ เฮ้ยพ่อมึงมาไอเชี่ย สัตว์ไอเชี่ยเบะอุ้ยเชี่ยพ่อมึงไอสัตว์ กรีดอัน หนีหนีเชี่ย โหเก็บอันที่สองแม่งก็มาเลย กรีดอัดใส่กูด้วยเต็มที่เลยมึงอ่ะ เฮ้ยแม่งยังมาไม่เลิกเลยเชี่ย ตามติดตุกเลยนะเชี่ย ไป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  อีดวกเอ้ย ไม่ไหวจริงๆยังตามไม่เลิกเลยหรือเปล่าวะ อย่าบอกแม่งมาดักข้างหน้านี่กูจบเลยนะ นี่ไง เนี่ยประเด็นครับได้มาแล้ว แทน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 โอ้โหโคตรระทึกอะ โหยโหยน่ากลัวจังเบย เชี่ยมยังตามอยู่วะเนี่ย สัตว์ โอเคดีมากไป นะครับ ความกลัวเป็นสิ่งที่ก่อเกิดขึ้นในใจ ซึ่ง เราเป็นคน ก่อขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่กลัว แล้วนี่กูมาอยู่ไหนแล้วเนี่ย โห หลงป่าแล้วเชี่ย ไม่ใช่แม่งดักอยู่ข้างในจบเลยนะ โห แมปแม่งก็ยาวเหลือเกิน โอ้ย บ้านตาเลนดี้ เย้ เข้าไปเลย โห เย็ดคก อุ้ย เชี่ยพ่อมึงอะไอสัตว์ เย็ดเค เย็ดเด้ เชี่ยรีบเอารีบออกดีกว่า เฮ้ย ใจเย็น อ๋อ ไอเชี่ยนั่นนี่เอง กระโดดได้ปะ เย็ด กระโดดได้ กระโดดได้ เราจะไม่เข้าไปทางนั้นนะครับ โอ้ ไอแช่ดูดฝุ่นแม่งก็ โอ้ เฮ้ย พ่อมึงมาไอสัตว์ ไอเชี่ยเอ้ย อ๋อ ไปเล่นต่อย เออ ไอเชี่ย เลิกร้องได้แล้วไอสัตว์ โตแล้วไอเชี่ย เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ไอเชี่ย คัตตัดเค้ก อยากแดกมันจริงๆเลย สัตว์อย่าดักหน้ากูเลยโอเคป่ะ นะ เชี่ยแม่งเลิกตามยังวะ โอเคดีมาก ไปไกลๆตีนกูเลย นะ โอ้ย เปิดไฟ เชี่ยลืมเลย อะไรเนี่ย ไอ้ <laughs> อยู่ไหนวะ คัตตัดควย อ๋อ ออกมา จะสุดแมปยังวะเนี่ย หวังว่าคงยังนะ แม่งไล่หลังมาปะวะ โอเคดีไม่มี ดีมากดีมาก เยสทะเล โอ้ได้เชี่ยเฮ้ย โอ้ทะเลแสนไกล มึงมาข้างหลังกูหรือเปล่า ไม่มีไม่มี ดีมากดีมาก ไปดิ แหลกเอา ไอ้เชี่ย ทำไมแม่ง ค่อนข้าง เอา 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 ใจเย็นใจเย็น มึงจะให้กูไปทางนี้หรือเปล่า เอา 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 สัส ทำไมแม่ง ค่อนข้างบังคับทางจริงๆเลย โอ้ ไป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  ตรงนี้มีปริศนาอะไรเปล่า ไม่มีครับ ไปไม่ได้ด้วย โอเคดีมาก อยู่ไหนอะ คาตัด เฮ้ย พ่อมึงมา สัตว์ เชี่ย ใหม่ก็ได้วะ คุยเหอะ สัตว์ ไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกครับ ต้องจัดการให้ได้ นี่ อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมา มา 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 มาเด็กน้อย เชี่ยเบะ ออกมา สัตว์ เฮ้ย เชี่ย ไอ้เชี่ยที่เดิมเลย เนี่ยครับ หนึ่งอัน หนึ่งอัน นะ เฮ้ย เสียงระทึกใจจริงๆ เป็นอะไรที่แบบว่านะ โอเค อีกอันหนึ่งครับ จัดไป ทืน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 โอเค เสียงระทึก ขอบใจมากนะที่เปิดเสียงให้อะ เฮ้ยเฮีย โห อย่างนี้แม่งก็ ดักทางกูเลย ทางไหนขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายดี โอเคแม่ง มีอะไรปะวะ ไม่มี เอ้ย นี่ไง ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ออกมา ออกมา มึงออกมา มึงออกมา สเลนดอย เฮ้ย เสียงเพลงก็ ระทึกใจจริงๆ มีอะไรปะวะ มีไหม นี่ไง เจอแล้ว เฮ้ย เอาเอาเอาอะไรมึง อะไรมึง สาดเหยียบแม่งเลย เฮ้เอาแล้วเราจะดูตรงไหนวะ ว่ามันได้กี่ชิ้นแล้ว โอ้ ต้องจำอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรครับ เราไปกันต่อเลยอะ ไหนอะ เบื่อจึง ไม่มีคนมากรีดอัด เซ็งว่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน อุ้ย เจอเลยเชี่ย อุ้ย ใจเย็น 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 เพื่อนมึงเหรอ สีเหลืองอะ เย็ดโคกแล้วไง อ๋อ ใจเย็น ใจเย็นพวก เออ ดีมาก แต่ก็ยังคงตามอยู่นะครับ เอ้ย ไปไปไป เบะ เบะ ออกไป ไม่เอา ไม่เอามาเบะ ยังตามอยู่ปะวะ โอเค ดีมาก เลิกตาม เราไปหามันกันเถอะ อยู่ไหน อยู่ไหน ออกมา มา มา นั่นไงเจอแล้วไอ้ชี้ <laughs> โอ้ ไปท้าสเลนดอยก็ไม่ไหวนะเนี่ย โอ้ย แล้วคัตตัด มันอยู่ไหนวะ คัตตัดทับสเลนดี้ เอ้ย คัตตัด สเลน อะไรวะ เออ สเลนดี้ทับบี้ ใช่ปะวะ แม่งเริ่มสับสนกับชื่อสเลนดี้ทับบี้กับสเลน อะไรวะ เทเลทับบี้ <laughs> ลืมไปเลย ว่าเคยมีคราบ ไหน ออกมาเหอะ ออกมาเถอะนะ ตึ๊ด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  ไอ้เชี่ยอยู่ไหนวะ ไหนอะอีกอันนึงอะ อยากกินแล้วเนี่ย โห หิวหิวหิว อย่าบอกนะไม่มี เอ๊ะหรือมี เอ๊ะหรือยังไง เฮ้อ เอ้ยบ้านมันอยู่ไหนวะ ทางเดิมมาวะเนี่ย นี่แม่งไม่เจอเลย เอาใครทักเฟซมา ไว้ก่อน ไว้ก่อน เฮ้ย ทางนี้ไปแล้ว ทางนี้ ต้องอย่างนี้สิ ว่างจัด ไม่รู้จะทำอะไรเล่นแม่งเลย สเลนดง สเลนดี้เนี่ย นะ ทางนี้มีอะไรไหม ทางนั้นรู้สึกว่าแม่งจะไปทะเล ไปทางนี้ดีกว่า นี่ลัดเลย ลัดเลย การเดินที่ถูกวิธีเนี่ย เราต้องเดินลัดนะครับ เพื่อความรวดเร็วหรือเปล่า แต่ก็อาจจะทำให้เราหลงได้ อย่างนี้เป็นต้น เชี่ย สัตว์บ้านทะเลนดี้อยู่ไหนวะ โอ้ย เฮ้ย นี่ไงเจอแล้ว จัดไป ถือทืน ถือทืน มา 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 ออกมา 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 ทืน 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 เฮ้ เมื่อไหร่จะถึงวะ ทางนี้ก็ได้วะ เอากันอีก เออ เซเลนดอยเอ้ย สุดแมปว่างวะ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ ไม่เจอ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย อ้อ ชนต้นไม้ ยัง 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 บ้านสเลนดี้ อ๋อ เชี่ย คิดว่าเห็น โอ้ อีสเลนดอยอยู่ไหน บ้านสเลนดี้มันอยู่ไหนวะ หายากจริงๆเลยเว้ย แมปก็ยาว แต่ก็ทำให้ระทึกใจได้เหมือนกัน เฮ้ย เชี่ย พ่อมึงไอสัตว์ เฮ้ย เชี่ยเอ้ย อะไรมึงเนี่ย 6 อันแล้วเนี่ย ไอสัตว์มายังวะ โห เหี้ย แหม มาเป็นภาพหลอน ให้ติดตากันไปนะครับ เฮ้ย มันอยู่ไหนอีกวะ โอ้ย เชี่ยเอ้ย ถ้าวิ่งมาอย่างนี้แล้วเจอสเลนดี้เนี่ยแม่งแบบ โอ้ สัตว์ ไม่รู้จะไปไหนแล้ว อยู่ไหนจ๊ะ บ้านสเลนดี้ วิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ เพื่อความรวดเร็วในการ นี่ไงเจอแล้ว น่ากินจริงๆเลย 7 อันแล้วครับ 7 อันแล้วครับ โอ้โหย เป็นเรื่องที่แบบว่า ถ้ากูชนะนี่มันจะเป็นยังไงวะ <laughs> อยากจะรู้จริงๆเลยนะครับ เอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ ทุ่งกว้าง นี่ไงเจอแล้ว ไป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  เข้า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  เข้าไป เข้าไป เอ้า ไอสัตว์ นี่ไงเจอแล้วคัตตัด โอเค ดีมาก ไปไปไป ออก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  เดี๋ยวแม่งมาไอ้เชี่ย ไม่ได้ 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 เฮ้ยเก็บทีนี่แม่งแบบระทึกใจชิบหายเลย <laughs> เผื่อแม่งมาตุยหลัง เอาติดไอ้เหี้ย เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนนะ ไม่เจอนายเลยอะคัสตาร์ด เรียกแต่เป็นชื่อคนเลย ทางนี้ไปยังวะ ครับ ไม่รู้ต้องลอง อยู่ไหนเจ๊ะสเลนดี้ โหไม่กลัวหรอก มา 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 วิ่งตลอดเวลา โอ้ย เอาทางแยกไปทางนี้ก็ได้วะ ลอง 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 ลัด ลัด ลอง ลองครับ โอ้โห ตัน เฮ้ย พ่อมึงไอ้เชี่ยเอ้ย เชี่ย ตุยหลังกูอีกแล้ว โอ้ ไปไกลเลย โอ้ กรีดอัดอีก เออ เฮีย เลิกกรีดได้แล้ว ตัน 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 เป็นคุณตันเลย โอ้โห คัตตาร์ดอีกอันนึงอะ อีกสองอันอะ อยู่ไหน เอ้ย อย่าหยุด เอ้ย นี่ไงชัดเจนเลยเฮียเอ้ย หืม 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 เจอทีนี่เป็นต้องขนลุก <laughs> ตุยตุดเมื่อไหร่ก็ได้ โอ้ ไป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 เลยไปเลย หืม ขา ขาขาวจริงๆเลย ไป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  เอ้า เอ้า อีก ปิดไฟตอนไหนวะเนี่ย ยังไม่เจอ โอ้ เซ็งว่ะ แม่ง อีกสองอันน่ะ <laughs> จะเหลือไปทำดอยแล้ววะ อย่าบอกนะแม่งตาม เฮ้ย นั่นไงไอ้เชี่ยชัดเจน นานไงจบเลย สัตว์พอเลิกไอ้เชี่ยเฮ้ย